ตามชื่อคลิปแล้วนะครับ วันนี้เราจะเล่นกันแบบ
อ่า
ไม่ใช้อาวุธธรรมดาคือเราไม่เก็บอาวุธเลยเลย
อ่าก็คือเราจะเก็บแค่ใน AirDrop อย่างเดียวนะ
ใช่ถ้าไม่มีเราก็จะไม่ใช้มาดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
โอเค
คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
<laughs> มันก็มีความเป็นไปได้แบบศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
<laughs> มาถึงจะทำให้ดูเบื้องต้นก็คือเราจะต้องเก็บรถอย่างน้อยเราต้องเก็บรถละ
คือ อ่า เก็บรถไปซิ่ง
อ่าเพราะว่า อ่าใช่เพราะว่ายังไงเราต้องใช้รถในการขับไปเก็บ airdrop อ่าเฮ้ยเหมือนผมเห็นก้อนอะไรดำๆบางอย่างละนี่ไงข้างหน้าไงตรงสามทางแยกอ่ะ
อ่า โอเครถ รถ สามทางแยก
เฮ้ยมีคนแล้วมันเอารถด้วยกัปตัน
เอาแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ผมเจอรถผมเจอรถ
ไหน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 
ที่สามร้อยนี่
เฮ้ยมันเอารถมันเอารถมันเอารถคุณอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวตามผมมาดิตามผมมา
เร็ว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  เร็วเดี๋ยวมันชนผมมันขับไปแล้วมันขับไปแล้วไหนอะ
เอ้ยทุกคนทุกคน นี่
คุณไปเอารถดิเอารถมาดิ
นี่กำลังเดินมานี่กำลังเดินไปเนี่ย
ไว้หน่อยน้องชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปผิดที่ไปผิดทางไปผิดทางต้องทางนี้ต้องทางนี้ผมไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยได้ขับรถใน
เร็วเร็ว
PUBG เท่าไหร่ทุกคน
เร็ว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 ฉันอยู่ทางนี้เพื่อน
ปกติพ่อเป็นคนขับ เดี๋ยวนี้ไง
อย่าชนนะโอเคไปไปเลยลูกพี่ไปเลย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว ไปไหนอะ
ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวเราไปหารถเพิ่มเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมผมไม่อยากได้คันนี้ไปหาคันข้างหน้าดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
คันนี้ก็แรงอยู่นะ
แรงดิโหยังเอาอ่ะ
แต่ป้ายทะเบียนจะหลุดแล้วอะ
ไปครับผม
ขับไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออหารถเพิ่มหารถเพิ่ม
เออ
เบรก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 
อุ้ยอุ้ยฝากไอ
สวย
เขาเรียกว่าอะไรที่ข้างหลังอะ
คนละคันคนละคัน
โอเคคุณนำเลยคุณขับนำเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะรอดูไอ้พวกเครื่องบงเครื่องบินก่อน
ดิฟ
ดีฟ
โอ้
ดี
ย
โอ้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 ใจเย็นนะ
ก็จะไปไม่ลากันเลยเหรอ โอ้
อะไรนะ
ก็
แบบไอ้นี่เหรอฟ้าเหรอโอเคผมไปแล้วอ้าโอ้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 
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้าเดี๋ยวผมชนให้
โอเค thank you
โอเค โอเคเก่าเป็นเหมือนเดิม
โอเคโอเค
รอเออเครื่องบินมันไม่บินผ่านทางนี้เลยไงวะ
น่ะ
คิดว่าคุณเหินไหวป่ะ
โอ้โห
รถคุณอะ
เราลองดูลองดูลองดู
ผมก็คิดว่าคุณเหินไหวไหม
ไม่รู้อ่ะดิน่าจะไหว
ผมไปก่อนแล้วลองดูอืดโอ้โคตรอืดเลย
ว้าวโอ้ผมบินเลยผมบินเลยโอ้โห
เออบินไปไหนอ่ะเฮ้ยมีคนปะวะ
มันจะมีคนไหมเนี่ย
ระวังนะ
เราก็เล่นซะสนุกเลย
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน airdrop มาแล้วหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้า
จริงเหรอ หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าไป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 
ไปไปไป
หยิบทุกอย่างที่หยิบได้
มาเร็วจ้า airdrop จ้าพี่มาแล้วโอ้มีแต่มีฟาร์มาส
ไวไวไว ไวไวหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนอย่าเลือกแล้ว เร็ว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 เดี๋ยวมีคนมา
โอ้ยใจเย็นๆดิ
ไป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 
เอาหนึ่ง โอ้
เร็วกลับ
ยรถรถรถ
เร็วกลับเร็วกลับ
เอาขึ้นผิดทางโอ้โหก็ว่าอยู่
โอ้ เร็วดิ เร็วเร็ว
ไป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 
กลับทางเดิมก่อนกลับทางเดิม
ตอนนี้ผมได้ชุดเกราะกับเอ่อ ปืนฟาร์มาสนะครับแล้วก็กระสุนสามสิบ
อ่ะกระสุนแค่สามสิบด้วย
อ่าใช่
โหเราไม่สามารถเก็บกระสุนเพิ่มได้เลย
<laughs>
คือแบบว่า ถ้ามาสามสิบตัวคือต้องเข้าตัวละตัวละนัดอะ headshot อะ
โอ้ โอ้เราก็ไม่ใครจะมาเยอะเลยขนาดนั้น
เดี๋ยวจะได้มอไซค์เก่าๆมาเฮ้ยเอา พูดยังไม่ได้ขาดคำ
เฮ้ยเจอแล้ว
คันนี้ไม่ค่อยแรงแต่ก็ได้อยู่ ไป
ไปเลย
โอ้ ไปแล้วครับผม นี่เฮ้ยมอไซค์มันแรงนะ เฮ้ยเข้าวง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 
มอเตอร์ไซค์แรงจริง
ตามไม่ทันเลยดิ
จริงตามไม่ทันเลย
เฮ้ยหินโอ้ my god เกือบชนหิน
โอ้โห ได้ยินเสียงรถมีเสียงรถตามเรามาว้า
จริงเหรอโอ้ย หนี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  หนีก่อน
โอ้ เอาเร็วแล้วแม็กลาเรนด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แม็กลาเรนลัมโบหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ยมันตามคุณอยู่คุณกัปตันเร็วมาเร็วมา
โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ผมเขาดีเกินแล้ว มันตามผมมาอย่างดีอ่ะ
รถมันแรงจัดเลย
จริง ว้าว
งานเข้าแล้วพวกเรา
เอาแล้วทุกคน เราจะได้เราจะรอดถึงที่หนึ่งเลยนะ
เฮ้ยคุณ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 จะมาขึ้นรถผมปะล่ะรถผมแรงมันน่าจะตามไม่ทันอ่ะ
ได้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 
เฮ้ยตรงนั้นมันเลสโซน ขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้
โอ้
คุณจอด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 
ได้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 
คุณจอดเดี๋ยวผมไปหาคุณจอดเลยคุณจอดเลย จอดเลยจอดเลยจอดเลยจอดยัง
โอ้โหทุกคนโอ้
โอ้ ยระเบิดตรงหน้าเลยขึ้นมา
ย
เร็วเอ้าขอโทษ
โอ้ยชุบเร็วชุบชุบเร็ว
airdrop ก็มา อ้าวอ้ายต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ ย อ้ายอ้าย
ไปก่อนแล้ว
ไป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 
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ยแล้ว airdrop อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย
ใครทำลูกผม
แล้วทำไมเขามาเก็บศพกันอ่ะ
กลัวดิกลัวโดนนะดิ โดนแค่เฉียวเฉียวพ่อก็ตุยแล้วนะ
โอ้ ปืนปืนมันอาจจะไม่ได้แรงคือเราไม่มีเกราะ แล้วนี่ที่ชุบปะ
อ๋อ ที่ชุบที่ชุบที่ชุบเออที่ชุบนี่มา
หรืออะไร
เอ้าหมดเวลาชุบแล้วเหรอ
เอา
ไม่รู้อ่ะ
โถ
เอาหายไปแล้วอ่ะคุณอ่ะ คุณเมื่อกี้คุณแตกตรงไหนวะ
นี่ไงนี่ไงแถวๆนั้นน่ะ นั่นไงนั่นไงกล่องกล่องนั่นน่ะกล่องโอเค เก็บไปเลยเก็บไปเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอเค
ไปไกลที่สุด
โอ้ยนั่นไง
โอ้
มันยิงมาแล้วนี่น้องบ้าว
ไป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 
น้องบ้าวมันยิงมาแล้ว
โอ้
มันยิงมาแล้วน้องบ้าวเออ เฮ้ยมันชุบ
โอ้ยหนีดิหนี ระวังระวังหลบให้เข้าไปหลบก่อน อุ้ยเลยเลยมาขับมามาขับมา ระวังระวัง มันขับมาเหมือนมันขับมาเลยพ่อเหมือนมันขับมาเลยพ่อพ่อพ่อดูก่อนพ่อดูก่อน ขวาขวาขวา หลังหลังว่ะโอ้ยเชน ตัวอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเราไปนั่งทำไม เกิดอะไรขึ้น
รัวจัดไป
โอ้ย
ระเบิดซ้ำอีก
โอ้ย ใครวะ
โอ้
โอ้ย อยู่อุ้ยเจอแล้ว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  ไกลๆเลย ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ อย่าเด้ออย่าเด้อ
อย่าเด้ออย่าเด้ออันเดตัวตังนัง
เฮ้ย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 โล่ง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 
โอเคโอเค
ทางสะดวกทางสะดวก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมเข้าดูเหตุการณ์เราเราจะเอารถคันนี้ไหมหรือจะเอารถรถส้ม
อุ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมีคันมีคันมีรถไปมีรถไปพ่อระวังมีรถมีรถไปมีมีรถกำลังไปมีรถกำลังไปมีรถกำลังไปมาหาพ่อแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีไปกับตันหนีไป
นี่ไงชนแล้วชนแล้วชนตายตายตาย มันมีมีตัวมาอีกมีตัวมาอีกมีตัวมาอีกหลัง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 ทิศสองหนึ่งศูนย์พ่อระวัง
ไหน เอามันก่อนเอามันก่อน โอ้ยโดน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 เอามันเอามัน
แป๊บนึงแป๊บนึงจะให้เอายังไง
หลังหินหลังหิน หลังหิน
มันพยายามจะยิงผมมันพยายามจะยิงผม
แล้วคุณไม่มีอาวุธด้วย
ใช่
คุณคุณวิ่งมาทางผมดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิ่งมาได้ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยนอาวุธให้
นึง แป๊บนึงแป๊บนึงมันมันจะวิ่งไปหาพ่อมันจะวิ่งไปหาพ่อ
วิ่งมาหาผมวิ่งมาแล้วกัปตัน
มาแล้วจ้า
กัปตันต่อยมา โอ้ยไม่รอดว่ะ
เกลียนจัด
ก็เลย เฮ้ยตรงนู้นก็มีคนว่ะผมเล็งไว้ละ ทิศร้อยสิบอ๋อมันมีบ้านนี่ว่ะ แต่มันอาจจะไม่มีอาวุธหรอกเดี๋ยวเราขึ้นรถเสร็จเดี๋ยวเราไปเอามันเลย
โอเค คือชนเหรอ
เราจะต้องเออเออขับรถชนมันเลย
ไม่ชนก็ต่อยอ่ะ
ไป มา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 ขึ้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเป๊ะเลยอ่ะ
ไป ข้างหน้านี้แหละผมคิดว่า
เราดักหน้าถ้ำปะล่ะ
เราดักชนเหรอ
เออดักชน
แน่ใจแต่เราไม่มีอาวุธเลยนะ
มันรู้ตัวแล้วเปล่า ดักต่อยอ่ะ
ไม่รู้ตัวหรอกไม่รู้ตัวหรอก <laughs> บีบแต่รู้ตัวปะล่ะเดี๋ยวดูแวะไปส่องแป๊บนึง แวะไปส่องส่องส่อง แม่ไปส่องแม่ไปส่อง โอ้ยมันรออยู่กับตันวิ่งวิ่งเลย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 
วิ่งไปวิ่ง ตาย
ต่อยแล้วนะ
ตาย โอ้ย
โอ้
ตายคู่เลย
โอ้ยไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย มันมีพวกแบบไอ้นี่ปะล่ะ มันมีพวกหลุดปะล่ะ แบบมันเข้าแล้วมันไม่ได้เล่นอ่ะ
อ๋อ
มันจะต้องไปสุดไงทุกคนเดี๋ยวเราลองนะ เดี๋ยวเราลองลงไปสุดเลย
อ๋อ
ดูดิมันมีพวกไอ้พวกหลุดหลุดแบบแบบเล่นเล่นอยู่แล้วแบบแม่เรียกอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแบบค้างเลยอย่างเงี้ย
เออรอดูรอดู ไหนอะ
ดูก่อนดูสิดูสิ
ไหนวะ
อันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ลงวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไหนวะ
นี่นี่นี่หันขึ้นข้างบนดิหันขึ้น
อยู่ไหนอะ ไหนอะ
เอา
อ้า
เอา
วเหยื่อของเรามาแล้วสองตัว
มันจะมีคนคิดเหมือนเราไหมว่าแบบลงมาแล้วต่อยเราอ่ะ
<laughs> นิ่งจังเลยนะครับ
เออนิ่งจังเลยอ่ะ
นิ่งจังเลยนะสองคนนั้นน่ะ เรียบร้อ
เอ้ยเออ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 เย้
ยนี่แน่นี่แน่ <laughs> ต่อยดิต่อยรออะไรเรา นี่นี่นี่เออเออเออ
ดูดูดูชุดผมดูชุดผม
โอ้ชุดเขาไม่มีอะไรเลยว่ะ
ดูชุดผม
โอ้โห ชุดแบบทุเรศมากเลยอ่ะ โอ้ย โอเคผมว่างั้นเราไปหารถรถดีกว่า ที่เดิม
โอ้
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวดิ <laughs> อย่าไปกลัว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่าไปหยองอย่าไปหยองโอ้โหเยอะจัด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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้โหไม่หยุดยิงเลยอ่ะมันโกรธอะไรแล้ววะ
โอ้
คือความจริง airdrop มันต้องมาได้แล้วนะเนี่ย
จริง มันมีเครื่องรบกวนสัญญาณอะไรเปล่า
อุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเราเหมือนเราไกลไปละ ไม่ใช่ละทางนี้ไม่ใช่ละถ้ามันดักเราจบเลยแล้วเนี่ย ถ้ามันดักเราจบเลย
โย ฮิโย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 
ฮิโยฮิโยฮิโย
อัตนะซะอัตนะซะ
ฮิโยฮิโยฮิโย
โยโยโย
ฮิโยฮิโยฮิโย
โยโยโย
วู้ฮู้อยู่เปล่าอยู่เปล่า ขอหน่อยขอหน่อย
อยากโดนจังเลยอยากโดนจังเลยย่อ
ขอหน่อยขอหน่อย
โอ้
เอาจริงละอันนี้เอาจริงละเอาจริงละ
เราจะขับมันอืดๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย airdrop เอา
เอาละเอาละเอาละ
หวาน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 
ไปไปไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หวานหวานได้ยินเสียงรถได้เอ้ยได้ยินเสียงเครื่องบินแต่ยังไม่เห็นเครื่องบินเลยว่ะ
โอ้โน่นมันไปทางนั้นมันไป
ทิศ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 
ทิศทิศสองสองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าโอเคโอเคโอเค โอ้โหโหปีนเขาเลยเหรอ
ไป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 
สวยสวยสวย มัน drop ไปยังอ่ะแล้วมันจะสุด map เปล่า เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า drop แล้ว
เอ้ยไปไปไป
เอาเอาทำไรอ่ะ
เอ้าเอ้านึกว่า
ก็มันรถเก่า โอ้วิ่งตามรถระวังเจ็บเด้ออ่ะเจ็บแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วคุณไม่เบรกอ่ะคุณถ้าคุณกด
เจ็บแล้ว
spacebar มันจะเบรกนะ
รู้แต่คือผมรีบไง
เดี๋ยว คุณจะไปเอาจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ น้ำเหรอ
มันอยู่ในน้ำมาดิ
เราลงน้ำเลย ชิว
เออมีเรือปะล่ะเฮ้ยนี่มันรถหุยรถแรง โอ้ยเห็นแล้วมันอยากจะขับโอ้ยอยากได้ในชีวิตจริงเลยนะคันนี้บอกเลย
อ๋อแล้วมันมอไซค์วิบากฮะ
ใช่ใช่ ได้แต่มอง
เสียงเหมือนแมงหวี่
เฮ้ยกัปตันเอาปะล่ะ
อะไรอ่ะ
มีเรือว่ะทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยเอาเดียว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 
ทำเป็นเล่นนามีเรือนา โอเคเดี๋ยวก่อนจอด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  <laughs> ทิศ สามร้อยโอเค ทิศสามร้อยโอเคเจอแล้ว
โอ้
<laughs> ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
หวานหมูเลย
ขอขึ้นหน่อยจ้ามาเร็วมาเร็ว
เร็วเลยกำลังไปกำลังไป
เร็ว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 เฮ้ยมีมีคนมาด้วยกัปตันเอ๋ยรีบขึ้นมาสิไอ้หนู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังกำลังกำลัง
แล้ว
ไปไปไปอ้า
เอาไอ้เว
อ้า
บทชีวิตโอ้โหเจ็บขึ้นฝั่งโอเคอยู่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย
ชุบดิชุบชุบดิ
อยู่เฉยดิ อยู่เฉยโกน โอ้ย
กำลังจะขึ้นอ่ะคุณรีบอ่ะ
คุณน่าแล้วคุณไม่นั่งให้นิ่ง
ก็กำลังจะกดเลยอ่ะ
ไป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 
เฮ้ย
ที่สามร้อย
ขึ้นเลย เฮ้ย
เอาแล้วใครขับ
เอ้าแล้วคุณจะขับละ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายพอดีตาย
วุ่นวาย
ถ้ามีคนยิงคือตายแล้ว
ไอ้ รั่วรั่วมากทุกคนรั่ว
ไปแล้ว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 ถอยเรือถอยเรืออันนี้คือเตรียมกระโดดไปเอาเลยใช่ป่ะ
รั่วมาก ใช่ใช่ คือเด้งเลยคือเสร็จปุ๊บจุ๋มไปเลยอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคขับเรือที่สามร้อยที่สามร้อยเมื่อกี้ผมเห็น
เปิดประสบการณ์นั่นแหละ
ไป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  ไอ้ดบ
ไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงข้างหน้าไง ไปไปไป ไม่มีใครเล็งเราอยู่เนาะ ไม่ใช่พอเก็บเสร็จปุ๊บพวกยิงปั๊บเลย ไปดิไปดิเอาไปเอาดิ ไปเร็ว ไปไป
จุ๋มบ๊ะจุ๋มบ๊ะจุ๋มบ๊ะ
เสร็จแล้วขึ้นมา เราดู airdrop ไว้ไว้ไว้มียาไหมมียาไหม
ไม่มีเลย จริงๆมาคนจะเป็นคุณที่เก็บมากกว่า
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน สวย เออ
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นๆใจเย็นๆนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งยังนั่งยัง สวยสวย เดี๋ยวเราขับเรือแบบไม่เบรกเลยนะ
อ่า
พอขึ้นฝั่งปุ๊บรถใครรถมันเลยนะ
เออ
โอ้ยอ้วก
คุณเอาปืนไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคน นั่นน่ะมันเดินอยู่อ่ะเห็นเปล่า
เห็นขับไปทางอื่นไหมล่ะหรือเราจะ
คุณยิงได้ปะล่ะคุณยิงได้ปะล่ะยิงถึงปะ
คุณมันไกลเกินสโคปก็ไม่มีอ่ะ
มันเอารถมอไซค์ผมไปแล
อ้าว
้ ว ต่อหน้าต่อตาเลย
น้อยแน่แก กล้ามาแย่งมอเตอร์ไซค์พ่อฉันได้ยังไง
มันมันมันไม่ได้อะไรเว้ยมันเอารถเหมือนรถไปจุ่มไว้ในน้ำกะไม่ให้เราขับไง
โอ้โหโห
ไอ้นี่มันแผนสูง ไม่เป็นไรนี่เราไปได้ไกล
พ่อเอาของไปไหมล่ะ
โอ้ได้ได้ได้ คุณไว้ใจผมใช่ไหม
ใช่
ยิงมา
ไม่ไม่ได้ไว้ใจหรอกดูเลือดตอนตอนเนี้ย แป๊บนึงเอาปืนก่อนโอเค
อันนี้คุณเก็บไว้เกาะเกาะเกาะคุณเก็บไว้หมวกด้วยหมวกด้วย
โอเค
ตามมาตามมา ตามมาน้องชาย
ไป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 
อันนี้เสื้อมันเด่นเกินกางเกงก็เด่นแมส
อ่า
กางอ่านี่ออกให้หมด
โอเค
ไปไปครับ งง
โอ้ยโดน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 ยิง
นี่จากตรงไหน
ไม่รู้ ผมเมื่อกี้ผมเปิดแมปอยู่
รีบไปรีบไปรีบไป
โหแล้วเรียกผมนิดเดียวคุณ
เร็วเร็ว รีบไปดิอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่ใช่ใช่มันมีตัวจะยิงผม
ไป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  ข้ามเนินไป
เออเดี๋ยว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 ถ้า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 คุณขับรถเหยียบเท้าผมเนี่ยคือผมตายแล้วนะ
ตายแล้ว แค่นิ้วโป้งคุณแตะมาโดนอ่ะปุ๊บตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหาทางเข้าวงก่อน โอเค
โอ้
โดนละ
เอาแล้วเอาแล้วพ่อแบงค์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 
เฮ้ยดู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 เงยหน้าเงยหน้าขึ้นข้างบนด้วย เงยหน้าดู airdrop ด้วย
มันไปอีกทางนึงมันไปมันไปที่สองหกศูนย์อ่ะ
สองหกศูนย์เหรอกลับกันเหรอ
มันมันวางแล้วมันวางแล้ว
สองหกศูนย์เหรอ
เอ้ยมันเริ่มมาเอเอมันลง airdrop ด้วยมันปล่อย airdrop ด้วย
ในสองหกศูนย์
สองหกศูนย์เห็นไหมอ่ะ
โอ้โหจะมีคนไอ้นั่นปะวะ
โอ้
หิวด้วยไง
สเกินอีกแล้วเออ
พอดีหิว airdrop ด้วยไง โอเค
ไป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 
สวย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 
เดี๋ยวตอนรออยู่บนรถไหม
โอเค
ไปไปไปพ่อพ่อเร็ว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 คนนี้เร็วคนนี้รถไม่ได้เบรกด้วยไปไปเร็วเร็วเร็ว
ตื่นเต้นอยู่เฮ้ยคุณลงมาเก็บไอ้ปืนไอ้นี่ดิ เอาไม่ต้อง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 เก็บกระเป๋าสามลงไปเก็บกระเป๋าสาม
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เร็ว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 
เร็ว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  ไหนกระเป๋าล่ะเฮ้ย
ไม่มีหรอขึ้นมาเลยทั้งนั้นน่ะเร็ว
แป๊บนึง ไปไปไป
มันไม่มียาเลย
แค่คุณมีปืนผมก็สบายใจละ ไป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 เดี๋ยวนี้เลยเนาะ
อุ้ยกว้างอยู่มันกว้างอยู่โอเคเดี๋ยวเราน่าจะหลุดจากแถวนี้ไปก่อน
โอเคหลุดจาก
ยิงกันปุ๊กปักปุ๊กปักไปหมดเลย
หลุดจากวงโคจรไปก่อนตอนนี้คุณคุณจะออกวงเปล่า พ่อจะออกวงแล้วว่า
ใจเย็นใจเย็น ได้อยู่
ทุกคนชีวิตมันหนู โหย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต้องถ้าถ้ามีวิธีเดียวก็คือแอร์มีวิธีเดียวก็คือ ต้องฆ่าคนอ่ะ ก็จะได้ยาแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไม่ได้เราต้องเก็บจาก airdrop อย่างเดียวเท่านั้น
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ฆ่าคนก็ไม่ได้
แต่เราแต่
อ้าวใกล้ๆเลยกัปตัน
อ้าว ไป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 
เอ
go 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 go
้ ย โอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว
ไปไปไปมันตามเรามารูอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ไปไปไปใช่ใช่ใช่มันมันกำลัง
มันขับรถอะไรวะ
เซนเซนเซนรถรถเดียวกันกับเราเลย
ตามไม่ได้หรอกไกลอยู่ไกลอยู่
อ้าว
โอ้ยเยอะไปหมดเลย
พ่อบอกว่าเก็บศพไม่ได้แต่เรายังเก็บจากศพเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยรถใครวะรถใครวะ รถแรงว่ะแต่ไม่รู้รถใคร เฮ้ย
มีรถอีกคันนึง
หรือรถใครวะโอ้ย
แต่อันนี้โดนยิง
ไม่ work ไม่ work ไม่ work โอ้
โอ้
ยโอ
ย้
ยโอ้ยกระสุนมันหมดสักทีสิ
เราขับลงน้ำเลยไหมล่ะ
โอ้ยยางแตกกัปตันรถพ่อยางแตกไฟไหม้แล้ว
อ้าวเบรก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 โอ้
ตรงนี้โอ้ ย
ย
โอ้ย ส่งกระเด็นเลยโอเคทุกคนอันนี้รอดถึงอันดับที่สิบสี่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากคอมเมนต์หน่อยอยากให้กลับมาทำภารกิจอันนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ
เออ คอมเมนต์มาได้เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผม
ครับผม บ๊ายบาย